ก่อนหน้านี้เนี่ยเก่งเคยแกะกล่อง OnePlus รุ่นใหม่กันไปแล้วนะคะ แต่ไหนๆจะเลือกมารีวิวทั้งทีอ่ะหลายๆคนก็ request ขอเป็นรุ่นพี่ OnePlus 8 Pro ไปเลยละกัน เป็นตัวใหญ่จัดสเปคมาให้แน่นๆทำทุกอย่างมาให้สุดๆ เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะว่ารุ่นเรือธงรุ่นนี้เรื่องของฟีเจอร์จะมีอะไรมาให้บ้าง กล้องเป็นยังไง การใช้งานลื่นไหลดีไหม แล้วก็รวมถึงเรื่องของแบตเตอรี่จะว้าวอย่างที่เขาเคยอวดอ้างเอาไว้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วมาดูรีวิวกันเลยค่ะ ดีไซน์ ก่อนอื่นเนี่ยมาดูที่ด้านหลังก่อนนะคะ ด้านหลังของรุ่นนี้สีที่เราได้มามันเป็นสีเขียวก็จริง แต่มันไม่ได้เขียวแบบเขียวไปเลย มันมีความอมน้ำเงินอยู่ด้วยนะคะ เวลาที่เราบิดไปบิดมาเนี่ย มันจะมีการสะท้อนเล่นกับสี แล้วก็จะมีความเหลือบสีน้ำเงินเขียวอยู่ในนั้นค่ะ ส่วน texture ของอันนี้เองจะเป็นแบบ matte frost ค่ะ มันจะเป็นกระจกด้านหรือว่ากระจกฝ้าประมาณนั้นนะนะ เวลาที่จับไปเนี่ยก็จะให้ texture ลื่นๆมือนะคะ ละมุนละมุนไม่ได้หนืดเหมือนกับกระจก ตรงนี้ข้อดีก็คือมันจะไม่ติดรอยนิ้วมือของเราง่าย ในขณะเดียวกันเรื่องของการบิดไปบิดมาแล้วมีลูกเล่นวิบวับของสีอันนี้ยังมีมาให้เหมือนกับการใช้กระจกค่ะ ถ้าถามเก่งๆว่าฝาหลังของรุ่นนี้ทำออกมาได้สวยดีนะคะ แล้วก็ดูหรูหราดีด้วย แถมยังเป็นสีใหม่สดใสของค่าย OnePlus เขาด้วยล่ะค่ะ ส่วนฝาหลังยังมาพร้อมกับฝาหลังโค้งลงทั้งสองด้านให้จับกระชับรับกับมือมากขึ้น แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีกล้องสี่ตัวพร้อมไฟแฟลช ถัดลงมาเป็นโลโก้ OnePlus แล้วก็ตัวอักษรระบุชื่อค่ายที่ปรับฟอนต์มาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ที่ด้านข้างจะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามกันนอกจากปุ่ม power ก็จะมี alert slider เอาไว้สลับโหมดเสียง สั่นแล้วก็โหมดเงียบ ที่ด้านบนมีไมค์มาให้หนึ่งตัว แล้วก็ด้านล่างก็จะมีไมค์ตัวที่สองส่วนถาดใส่ซิมเองอันนี้รองรับการใช้งาน สอง ซิมได้ แล้วก็รองรับ ห้าจี ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ แต่ว่าจะไม่รองรับการใส่เมมเพิ่มนะคะ ปกติที่เขาให้มาในรุ่นนี้หน่วยความจำภายในก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์อยู่แล้ว แล้วก็เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ ด้วย ส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็รองรับครบๆไปยัง Wi-Fi หก ให้เราเชื่อมต่อเน็ตที่เร็วกว่าได้ แล้วก็ที่มุมด้านล่างตรงนี้จะเป็นลำโพงค่ะ ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะ เพราะว่ารุ่นนี้ให้มาเป็นลำโพงคู่ อีกตัวหนึ่งจะอยู่ที่ด้านบนสุดของตัวเครื่องค่ะ หน้าจอเองก็เป็นหน้าจอใหญ่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว รองรับการสแกนลายนิ้วมือใต้กระจกหน้าจอ แล้วก็เปลี่ยนกล้องหน้าจาก pop-up แบบในรุ่นก่อนมาเป็นแบบ Punch Hole ที่มุมซ้ายบนแทนแล้วด้วย ส่วนถ้าเกิดใครถามเรื่องเคสเรื่องฟิล์มรุ่นนี้มีมาให้ตั้งแต่แกะกล่องเลยนะคะ ฟิล์มจะติดมาให้เป็นฟิล์มใส แล้วก็มีเคสใสลาย Never Settle มาให้ใช้งานคู่กันด้วย อ๋อ แล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมกับค่ามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด ด้วยนะ การใช้งาน พูดถึงเรื่องของการใช้งานมาดูที่หน้าจอกันก่อนเลยค่ะ หน้าจอรุ่นนี้เป็น Full Display ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วใหญ่เต็มตา ความละเอียดจัดมาให้เต็มที่เป็น คิว เอช ดี Plus แล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วย ยังค่ะยังไม่หมดแค่นี้ เพราะว่าหน้าจอของรุ่นนี้จัดเต็มมาก Refresh Rate สูงสุดให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ดังนั้นไม่ว่าเราจะดูเนื้อหาอะไรก็เต็มตาบนหน้าจอใหญ่ ภาพก็ได้ออกมาลื่นไหลความละเอียดคมชัด เรื่องของสีสันโดยรวมเนี่ยเก่งถือว่าชอบนะคะ สีค่อนข้างจะสมจริงมากๆเลยแหละ สมแล้วที่ได้เกรด A บวกจาก DisplayMate เขาค่ะ และแน่นอนนะคะว่าการดู Netflix ในรุ่นนี้ก็รองรับที่ความละเอียดสูงด้วย และไม่ใช่แค่เรื่องภาพเท่านั้น เรื่องเสียงก็ฟิน อย่างที่บอกว่ามาพร้อมกับลำโพงคู่ค่ะ แล้วก็รองรับ Dolby Atmos ด้วย ดังนั้นเวลาที่เราจะดูเนื้อหาอะไรหรือว่าฟังเพลงใดๆ เสียงก็จะกระหึ่มแล้วก็มีมิติมาก ถ้าถามเก่งนะรุ่นนี้ทำลำโพงได้ออกมาดีกว่ารุ่นที่แล้วพอสมควรเลยล่ะค่ะแต่ถ้าเกิดใครบอกว่ากลัวกินแบตอะถ้าเปิดจอเอาไว้สุด refresh rate สูงๆ ขอปรับลดลงไปกว่านั้นได้ไหม เอาแค่พอกับการใช้งานแล้วก็ประหยัดแบตมากขึ้นได้หรือเปล่า อันนี้ทำได้เหมือนกันนะคะ สามารถเข้าไปปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้จากใน setting เลยค่ะ ทั้งความละเอียดของจอแล้วก็ค่า refresh rate ส่วนเรื่องของหน้าจอเองยังไม่หมดแค่นี้นะ เพราะว่าเราสามารถเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมจากใน setting ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับตั้งค่าโทนสีที่ชอบการเร่งสีสัน เร่ง contrast ในวิดีโอต่างๆ ไปจนถึงการเพิ่ม frame rate ของคลิปที่เราดูเพื่อให้มีความลื่นไหลเนียนตามมากขึ้นก็ได้ค่ะ ส่วนถ้าถามถึงเรื่องการใช้งานอื่นๆ ต้องบอกเลยค่ะว่าทำได้ลื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเบาๆ อย่างการแชทโทรโซเชียล อันนี้ทำได้ดีอยู่แล้ว หรือจะเล่นเกมหนักๆ ก็เอาอยู่ เพราะว่า OnePlus 8 Pro มาพร้อมกับชิปตัวท็อปอย่าง Snapdragon แปดหกห้า แรมจัดเต็ม สิบสอง กิกะไบต์ สุดขนาดนี้แหละค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะ ถ้าเกิดใครเคยใช้ค่ายนี้ก็จะรู้ถึงเรื่องของการปรับแต่ง ยู ไอ ให้ลื่นไหลของค่ายเขาอยู่แล้ว ถ้าเกิดมาลื่นทุกปัจจัยแล้วจะสะดุดอย่างนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วถูกไหมคะ นอกจากนี้เรื่องของการใช้งานหนักๆ อย่างการเล่นเกมยังมี Game Space มาเสริมให้ด้วย ให้เราสามารถเลือกปรับแต่งประสิทธิภาพกราฟิก หรือจะเข้า Fanatic Mode จากตรงนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งมันจะช่วยบล็อกการแจ้งเตือน จำกัดการรันแอปเบื้องหลังเพื่อเร่งประสิทธิภาพเกม พร้อมกับการปรับ ซี พี ยู จี พี ยู และก็ แรม ต่างๆ ให้เหมาะสมกับการเล่นแบบอัตโนมัติได้เลย ซึ่งจากที่ลองเล่นเนี่ยทุกเกมคือทำออกมาได้ดีไม่มีติดขัดใดๆ สมกับความเป็นเรือธงแหละ อาร์ โอ วี เองตั้งค่าได้สุดๆ ครบๆ จัดโหมด frame rate สูงได้ทำเรื่องของการเล่นได้ดี frame rate ก็มานิ่งๆ ค่ะ พับ จี เองก็เหมือนกันค่ะ เปิดกราฟิก เอช ดี อาร์ Frame Rate Extreme ได้ Call of Duty ก็เปิดกราฟิกสูงมาก Frame Rate Max ได้ เปิดทุกอย่างได้สุด เรื่องของการเล่นก็ลื่นไหลดีค่ะ ด้านฟีเจอร์เสริมอื่นๆ ก็มีมาให้ครบกับการใช้งานนะ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งการใช้งาน สอง แอปในหน้าจอเดียว ซึ่งอันนี้เราต้องไปตั้งค่าเลือกเอานะคะ ว่าอยากได้ปุ่มไหนเป็นการเปิดการใช้งานนี้ โดยเข้าไปได้ที่ Setting Button and Gesture Navigation Bar and Gesture แล้วก็ไปเลือก Custom Setting ได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องของการแคปจอด้วย สาม นิ้วก็ยังมี ใช้ที่สแกนลายนิ้วมือเปิดแอปที่ใช้บ่อยๆก็ได้ กด power สอง ครั้งเข้ากล้องก็ได้ หรือจะวาดจอตอนจอปิดเพื่อเปิดแอปต่างๆก็ได้ การล็อกแอปก็มี การใช้งานแอปโซเชียลสอง Account ในเครื่องเดียวก็ยังมานะ กล้อง สำหรับเรื่องกล้องรุ่นนี้เป็นกล้องหลังจัดมาให้ สี่ ตัวค่ะ ตัวหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล โดยปกติการถ่ายเนี่ยมันจะเป็นการรวมพิกเซลมาให้ แต่ถ้าเกิดใครอยากถ่ายเต็มความละเอียดที่ สี่สิบแปด ล้านก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน เอาไว้ให้ใช้ไป crop ภาพหรือว่าไปแต่งภาพต่อได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนกล้องตัวที่สองเป็นกล้อง ultra wide ความละเอียดจัดเต็มให้เหมือนกันที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ถือว่าให้มันแน่นมากทีเดียวนะคะยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เพราะว่ายังมีกล้อง tele ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลมาอีกหนึ่งตัว และก็มีกล้อง Color Filter ความละเอียด ห้า ล้านให้มาด้วยเหมือนกันค่ะ แน่นอนว่ากล้องรุ่นนี้เป็นรุ่นเรือธงที่มาพร้อมกับ เอ ไอ ให้เราเลือกเปิดเลือกปิดได้อยู่ใน Setting นะคะ แต่จากโดยรวมที่ถ่ายมาเนี่ยถือว่า เอ ไอ ของรุ่นนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีค่ะ สามารถเปิดค้างเอาไว้แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ภาพมุมกว้างของรุ่นนี้ถ่ายภาพกว้างๆเก็บได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาทำให้เก็บวิวได้มากกว่า แถมยังมีเรื่องของการแก้ไขพวกขอบต่างๆไม่ให้บิดเบี้ยวมาแล้วด้วย และก็ถ้าเทียบกับมุมมองปกติภาพก็จะออกมากว้างแบบนี้แหละค่ะ อ๋อส่วนใครที่ชอบซูมอยากมองอะไรไกลๆให้ใกล้ขึ้น อันนี้รองรับนะคะ สามารถใช้ Hybrid Zoom ได้ที่ สาม เท่า แล้วก็ซูมดิจิตอลสูงสุดได้ที่ สามสิบ เท่าไปเลย ให้เราเห็นอะไรไกลๆได้ใกล้ขึ้นอีกเยอะ อันนี้เก่งลองถ่ายเทียบมาให้ระหว่างภาพระยะปกติ การซูมที่ สาม เท่า แล้วก็ สามสิบ เท่าค่ะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากซูมเหมือนกัน แต่ไม่ได้อยากซูมของไกลๆหรอกนะ อยากซูมของเล็กๆ อันนี้เขามีโหมด macro มาให้เลือกเปิดได้จากหน้า ยู ไอ ของกล้องตรงที่เป็นรูปดอกไม้นะคะ เมื่อเปิดแล้วมันก็จะสามารถเก็บรายละเอียดของของเล็กๆได้ใกล้ๆสูงสุดถึง สาม เซนแบบนี้แหละค่ะ การถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอรุ่นนี้เลือกปรับระยะการถ่ายได้นะคะ ว่าจะกว้างหรือว่าจะเป็นระยะแคบ Beauty ก็เปิดได้ แต่ว่าเราจะไม่สามารถเลือกปรับระดับความเบลอได้นะคะ แต่โดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าทำออกมาได้โอเคดีเลย ทั้งเรื่องของระดับความเบลอแล้วก็เรื่องของการตัดขอบต่างๆ แต่จากเท่าที่เรามาถ้าเกิดว่าเรามีการถ่ายย้อนแสงอันเนี้ยมันจะมีขอบรอบตัวคนเหมือนเป็นออร่ารอบๆขึ้นมาอยู่นะ เชื่อว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดมีการอัปเดตก็น่าจะหายค่ะ มาต่อกันเรื่องการถ่ายภาพในที่แสงน้อยกันบ้าง รุ่นนี้ต้องบอกว่าทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องไปถ่ายภาพในที่ที่มันมืดมากจริงๆ แสงน้อยสุดๆ อันเนี้ยลองเปิดโหมดกลางคืนเข้ามาช่วยได้อีกหนึ่ง step มันจะช่วยเพิ่มการเก็บแสงเก็บรายละเอียดให้ได้มากขึ้นแบบนี้ค่ะ อ๋อและก็โหมดนี้เนี่ยไม่ได้รองรับแค่กับกล้องปกติเท่านั้น แต่ว่ากล้องเลนส์มุมกว้างก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ และถ้าเกิดใครเป็นสายตั้งค่าอยากปรับการใช้งานเอง รุ่นนี้มีโหมด Pro มาให้เหมือนเดิมจ้า ส่วนโหมดอื่นๆอย่างการถ่าย Panorama Time Lapse แล้วก็ Slow Motion มีมาให้ อย่าง Slow Motion เองรุ่นนี้รองรับการถ่ายแบบช้าๆ ได้ที่ความละเอียด Full เอช ดี สองร้อยสี่สิบ frame per second ค่ะ กล้องหน้ารุ่นนี้ให้มาที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะ เลือกปรับ Beauty โดยรวมได้ สาม ระดับตามเดิม ซึ่งก็จะเน้นความเนียนมาให้เป็นหลัก แล้วก็อันนี้สามารถเลือกเปิด Beauty ในโหมดหน้าชัดหลังเบลอกล้องหน้าได้ด้วย ภาพที่ได้ก็จะออกมาตามนี้แหละค่ะ เรื่องการถ่ายภาพไปแล้วมาดูที่เรื่องวิดีโอบ้างเนาะ รุ่นนี้รองรับสูงสุดที่ สี่ เค หกสิบ frame per second ค่ะ แล้วก็จะรองรับการเปิดกันสั่นเพิ่มเติมได้ ซึ่งระหว่างการเปิดกันสั่นเนี่ยความ smooth ก็จะต่างกันประมาณนี้ ส่วนกล้องหน้าเองจะรองรับการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี สามสิบ frame per second นะคะ แบตเตอรี่ สำหรับแบตเตอรี่ของรุ่นนี้ให้มาที่ สี่พันห้าร้อยสิบ มิลลิแอมป์โดยรวมเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างจะเยอะนะคะ การใช้งานทำได้จบวันแหละ แต่หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าเกิดเราเปิดตั้งค่าต่อไว้สุดๆที่ คิว เอช ดี Plus แล้วก็รวมถึงค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เนี่ย เรื่องของการใช้งานจะทำได้จบวันไหม อันนี้ไปลองมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เรื่องของการใช้งานทำได้จบวันไม่ต้องง้อ power bank screen on time อยู่ที่ประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้ามีการปรับลดการตั้งค่าลงไปจากนี้อีกเนี่ย เรื่องของ screen on time แล้วก็การใช้งานแบตเตอรี่ก็จะยาวกว่านี้อีกหน่อยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่เก่งชอบเกี่ยวกับรุ่นนี้ก็คือเรื่องของการชาร์จไวเนี่ยแหละ การชาร์จไวเขามาเป็นการชาร์จแบบมีสายที่ สามสิบ วัตต์ และยังรองรับการชาร์จแบบไร้สายที่ สามสิบ วัตต์ด้วย เออ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครจำได้เนี่ย OnePlus เขาไม่เคยทำเรื่องของการชาร์จไร้สายมาให้นะคะ เพราะเขาบอกว่าชาร์จไร้สายมันช้า ถ้ามันชาร์จช้าแล้วจะไปชาร์จทำไม ล่าสุดตอนนี้ชาร์จมีสายหรือไร้สายก็ไวที่ สามสิบ วัตต์เท่ากัน ซึ่งที่ความเร็วระดับนี้เนี่ยทำให้เราได้แบตเตอรี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะยังค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้ เพราะว่า OnePlus 8 Pro ยังใจดีแปลงตัวเองเป็นแท่นชาร์จให้กับคนอื่นได้นะคะ เพียงแค่เปิดโหมดไว้ วาง OnePlus 8 Pro เอาไว้ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายมาชาร์จได้เลยทันทีค่ะ และนี่แหละค่ะคือ OnePlus 8 Pro ใครที่เน้นมือถือใช้งานได้ลื่นไหลตอบโจทย์การใช้งานหนักๆ อย่างการเล่นเกมได้ เรื่องของกล้องทำมาให้ได้ดี เรื่องของงาน Entertainment จอใหญ่ทำออกมาได้ฟิน และก็รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ค่ะสำหรับ OnePlus 8 Pro เปิดราคามาเรียบร้อยแล้วที่ สามหมื่นสี่พันเก ก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็จะเริ่มวางขายอย่างเป็นทางการ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ แต่ตอนนี้ยังทันค่ะ เขาเปิดให้จองถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจองเพื่อได้รับสิทธิ์ที่มากกว่า อย่างถ้าเกิดใครจองเครื่องก่อนขายที่เป็นสีน้ำเงิน เขาก็จะมีกล่อง box set มาให้ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีการแถมเคสแถมหูฟังต่างๆ คือมูลค่าของแถมเนี่ยก็รวมแบบหืมเกิน หมื่นห้าพัน แล้วอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ถ้าเกิดใครตัดสินใจจองนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้ เพราะว่าเขายังมีโปรร่วมกับทางค่าย เอ ไอ เอส ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดใครเป็นลูกค้า เอ ไอ เอส ซื้อเครื่องกับ เอ ไอ เอส แล้วก็มีสิทธิ์ได้ส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจแล้วก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเขานะคะ หรือจะโทรสอบถาม call center หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ก็ได้ นอกจากนี้ก็ยังมีช่องทางอีกหลากหลายช่องทางในการซื้อในการจองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ at at เอ ไอ เอส เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขารวมถึงจะจองออนไลน์กับ เอ ไอ เอส Online Store ก็ได้เหมือนกันนะคะ อยากได้ดีลคุ้มๆแบบนี้รีบไปจัดเลยกับ OnePlus 8 Pro ค่ะ